สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ พบกันอีกหนึ่งรายวิชานะครับสำหรับ ครูมาโนช แจ่มศรีนะครับแผนก วิชาช่างไฟฟ้ากำลัง วิชาที่เราจะพบกันก็คือวิชาการเขียนแบบและประมาณราคา นะครับสำหรับรหัสวิชานี้ก็คือ 30104 0001 ครับ มีหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 หน่วยกิต หน่วยการเรียนรู้ที่1นะครับก็คือการอ่านแบบไฟฟ้า นะครับ การอ่านแบบไฟฟ้าเนี่ยนะครับ สำคัญมากนะครับถ้าเราจะประมาณราคาเนี่ยถ้าเราอ่านแบบไฟฟ้าไม่เป็นเนี่ย มันก็จะทำให้การประมาณราคาผิดพลาด ครับ สำหรับสาระการเรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้ที่1นี้ก็คือสัญลักษณ์แบบไฟฟ้าตามมาตรฐานสากล นะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้ก็คืออ่านสัญลักษณ์แบบไฟฟ้า แบบมาตรฐานสากลได้ ครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับการอ่านแบบไฟฟ้านะครับตามสัญลักษณ์แบบไฟฟ้าตามมาตรฐานสากล นะครับข้อที่1นะครับสัญลักษณ์งานติดตั้งไฟฟ้าระบบแสงสว่าง และระบบไฟฟ้ากำลังตามมาตรฐาน DIN และ ANSI นะครับมีดังนี้ ครับ1ก็คือสัญลักษณ์การติดตั้งไฟฟ้าระบบแสงสว่าง และระบบไฟฟ้ากำลังตามมาตรฐาน DIN นะครับเป็นDIN นี่เป็นมาตรฐานแบบทางไฟฟ้าของประเทศเยอรมัน นะครับมีตัวอย่างสัญลักษณ์ตามตาราง ดังนี้นะครับ รูปที่1นะครับเป็น หลอด incandescent หรือหลอดมีไส้ นะครับ อันนี้เป็นสัญลักษณ์ที่ เขาใช้เขียนแบบงานเส้นเดียวนะครับ นี่ก็เป็นแบบงานแผนผังนะครับ ส่วนนี้เป็นแบบงานการเดินสาย ครับหลอดเรืองแสงนะครับหรือว่าหลอดฟลูออเรสเซนต์นะครับ อันนี้สัญลักษณ์แบบเส้นเดียวนะครับสัญลักษณ์แบบแผนผัง สัญลักษณ์แบบงานเดินสายนะครับ ก็จะเขียนต่างกันนิดเดียวนะครับให้นักเรียน มีจุดสังเกตให้ดี นะครับ starter นะครับ starter นะครับ แบบงานเส้นเดียวแบบงานแผนผังและแบบงานเดินสาย ballast นะครับ ballast นี่เป็นแบบงานเส้นเดียวนะครับอันนี้แบบงานแผนผัง นะครับอันนี้เป็นแบบงานเดินสาย ครับ สวิตช์ปุ่มกดนะครับ push button switch นะครับนี่คือสัญลักษณ์ของเขา ครับ ต่อไปนะครับ สวิตช์ทางเดียวนะครับสวิตช์ทางเดียวหรือ single pole switch นะครับ นี่เป็นแบบงานเส้นเดียวนะครับอันนี้เป็นแบบงานแผนผังอันนี้แบบงานเดินสาย ต่อไปเป็นสัญลักษณ์ของสวิตช์2ทาง3ขั้ว นะครับ นี่นะครับการเขียนแบบงานเส้นเดียวจะลักษณะนี้นะครับ แบบงานแผนผังอันนี้เป็นแบบงานเดินสาย นะครับ ต่อไปเต้ารับเดี่ยวนะครับไม่มีสายดินนะครับนี่นะครับแบบงานเส้นเดียวแบบงานแผนผังและแบบงานเดินสาย เต้ารับเดี่ยวแบบมีสายดินนะครับสัญลักษณ์ก็จะเป็นอย่างนี้อันนี้คือสัญลักษณ์ของสายดิน ครับสัญลักษณ์ของสายดิน ต่อไปนะครับสวิตช์ตัดตอนแบบอัตโนมัตินะครับสวิตช์ตัดตอนแบบอัตโนมัติ อันนี้เป็นแบบงานเส้นเดียวอันนี้แบบงานแผนผังและแบบงานเดินสายนะครับ ฟิวส์นะครับฟิวส์ แบบงานเส้นเดียวแบบงานแผนผังและแบบงานเดินสาย ครับ ข้อที่2นะครับสัญลักษณ์งานติดตั้งไฟฟ้าระบบแสงสว่าง และระบบไฟฟ้ากำลังนะครับตามมาตรฐานของ ANSI นะครับอันนี้ก็มาฝั่งของอเมริกา นะครับเมื่อสักครู่นี้เป็น DIN นะครับเป็นทางฝั่งของเยอรมัน เรามาดูนะครับว่าทางฝั่งของอเมริกานะครับเขาจะเขียนยังไง นะครับนี่นะครับ หลอด incandescent หรือหลอด แบบมีไส้นะครับอันนี้จะใช้งานอยู่ใน ส่วนมากก็อยู่ในห้องน้ำนะครับ แบบงานเส้นเดียวจะเขียนลักษณะนี้นะครับแบบงานแผนผังและแบบงานการเดินสาย นะครับอันนี้เป็นทางฝั่งของอเมริกาแล้วนะครับ หลอดเรืองแสงนะครับหรือหลอดฟลูออเรสเซนต์นะครับสัญลักษณ์ แบบงานเส้นเดียวแบบงานแผนผังแบบงานเดินสาย สตาร์เตอร์นะครับแบบงานเส้นเดียวแบบงานแผนผังแบบงานเดินสาย ครับ ต่อไปนะครับเราจะมาเรียนรู้ สัญลักษณ์ของบัลลาดนะครับอันนี้ของทาง ฝั่งอเมริกานะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเราจะเรียน2แบบนะครับ แบบแรกที่ครูให้ นักเรียนได้เรียนรู้ไปแล้วก็คือเป็นแบบของเยอรมันนะครับ DIN อันนี้เป็นของอเมริกานะครับ ANSI นะครับมาตรฐานนะครับตามมาตรฐานของเขา นะครับบัลลาดจะเขียนลักษณะนี้นะครับ แบบงานแผนผังอันนี้เป็นแบบงานเดินสายนะครับ สวิตช์ปุ่มกดนะครับสวิตช์ทางเดียวนะครับ สวิตช์2ขั้ว3ทางนะครับ สวิตช์ตัดตอนอัตโนมัตินะครับฟิวส์นะครับ ต่อไปเป็นข้อ2นะครับสัญลักษณ์งานควบคุมเครื่องกลตามมาตรฐาน DIN IEC และ ANSI นะครับอันนี้จะเพิ่ม IEC มาอีกนะครับ IEC นี่คือ ทางฝั่งของนานาชาตินะครับ สำหรับตารางสัญลักษณ์แรกที่เราจะให้เรียนรู้กันก็เป็นตารางของมาตรฐานของ DIN นะครับก็มีหน้าสัมผัสแบบปกติเปิด นะครับ มาตรฐาน DIN จะเขียนลักษณะนี้นะครับ IEC จะเขียนลักษณะนี้ ANSI จะเขียนลักษณะนี้ นะครับอันนี้จะเปรียบเทียบให้ดูทั้ง3มาตรฐานเลยนะครับ หน้าสัมผัสปกติปิดนะครับนี่ DIN จะเขียนลักษณะนี้ IEC นะครับ ANSI นะครับ สวิตช์ปุ่มกด ปกติเปิดนะครับนี่นะครับหรือว่า NO นะครับ NO ย่อมาจาก NO นะครับ DIN จะเขียนลักษณะนี้ IEC เขียนลักษณะนี้ ANSI เขียนลักษณะนี้ ครับ ต่อไปเป็นสวิตช์ปุ่มกด แบบปกติปิดนะครับนี่นะครับ แบบงานเส้นเดียวแบบงานแผนผังแบบงานเดินสาย นะครับอันนี้เป็นของ DIN นะครับสวิตช์แบบหน้าสัมผัสค้างนะครับ สวิตช์ความดัน สวิตช์ลูกลอยนะครับ สวิตช์ทำงานด้วยความร้อนนะครับ เขียนลักษณะนี้นะครับแบบงานเส้นเดียวแบบงานแผนผังและแบบงานเดินสาย flow switch นะครับขดลวดสวิตช์แม่เหล็ก นะครับหรือว่าคอยรีเลย์นะครับ overload relay หรือทริปด้วยความร้อนนะครับนี่นะครับ overload relay หรือว่าทริปด้วยความร้อนนะครับ จะมีลักษณะนี้นะครับ หลอดไฟสัญญาณนะครับแบบงานเส้นเดียวแบบงานแผนผังแบบงานเดินสาย มอเตอร์ เหนี่ยวนำนะครับชนิด3เฟสแบบกรงกระรอกนะครับ ตาก็จะมัวๆหน่อยแล้วนะครับ ต่อไปสัญลักษณ์ระบบไฟฟ้าสื่อสารนะครับ ตารางแสดง นะครับ เสาอากาศนะครับสัญลักษณ์เสาอากาศนะครับนี่นะครับชื่อคืออุปกรณ์ก็คือเสาอากาศสัญลักษณ์จะเขียนแบบนี้นะครับ สายดินนะครับสายดินสายเคเบิลนะครับ cable line นะครับ เขียนลักษณะนี้ สายใยแก้วนะครับ สายใยแก้วนะครับตัวต่อสายสัญญาณนะครับตัวกรองสัญญาณ วงจรขยายสัญญาณ อันนี้ตาม ไฟฟ้าสื่อสารนะครับ ตัวรับสัญญาณนะครับ จะเขียนลักษณะนี้สัญลักษณ์ของเขา กล้องโทรทัศน์วงจรปิดนะครับเต้ารับสัญญาณโทรทัศน์นะครับ ระบบชุมสายโทรศัพท์ย่อยภายในนะครับนี่ครับสัญลักษณ์จะเขียนลักษณะนี้ ครับ เต้ารับสัญญาณโทรศัพท์นะครับเขียนลักษณะนี้นะครับ ก็จะเร็วหน่อย นะครับ สำหรับ บทสรุปของ บทเรียนแรกนี้นะครับก็ จะสรุปได้ ง่ายๆคร่าวๆนะครับก็คือ สัญลักษณ์ที่ใช้ในการเขียนแบบนะครับก็จะมีอยู่3มาตรฐาน นะครับมีมาตรฐาน DIN ANSI แล้วก็ IEC นะครับก็คือ DIN นะครับก็เป็นมาตรฐานทางฝั่งของเยอรมัน นะครับ ANSI ก็เป็นทางฝั่งของอเมริกา นะครับส่วน IEC นะครับก็เป็นนานาชาติ นะครับสำหรับ ในบทเรียนที่1นี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับนักเรียนสามารถเข้าเรียนออนไลน์นะครับ หรือว่า Google Classroom นะครับ ในรายวิชาเขียนแบบและประมาณราคาไฟฟ้านะครับรหัสเข้าห้องเรียนนะครับคือรหัสนี้นะครับ ที่นักเรียนเห็นสีแดงๆอยู่นะครับนี่นะครับ นักเรียนสามารถเข้าไปได้ นะครับหรืออีกช่องทางหนึ่งก็คือเป็นการสแกน QR code นะครับ เมื่อนักเรียนเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับนักเรียนจะได้พบกับ ใบความรู้นะครับสื่อการเรียนการสอนนะครับมีใบงาน นะครับแล้วก็มีแบบทดสอบนะครับให้นักเรียนได้ ลองทดสอบ ความรู้ความสามารถนะครับที่เราได้เรียนมานะครับ สำหรับ ในวันนี้นะครับก็จบการนำเสนอ ในบทเรียน ที่1นี้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน